ค่ะค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้เดี๋ยวจะมองกล้องรวมๆนะคะ
พี่แจ๊กกะลีน
ครับผม
ค่ะก็ความพร้อมตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม ตอนนี้ก็พร้อมแล้วถ้าไม่พร้อมก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่า
คือกำลังจะขึ้นแล้ว
กำลังจะขึ้นคอนเสิร์ตแล้วครับก็เตรียมเตรียมตัวเตรียมโชว์มาให้ทุกคนครับ
ครับผม
ค่ะเขาบอกว่าแบบโชว์แบบใหม่แบบใหม่แบบสับยังไงบ้างคะเท่าที่เล่าได้นะ
ใช่ครับผม ก็จะเป็นแบบไหนเจมีไนน์แบบใหม่แบบสับ
ก็ธีมธีมครั้งนี้ครับผมจะเป็น เอ ไอ ครับผมก็เอ่อแบบใหม่แบบสับเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่อง
ใช่
production ด้วย ทั้งเรื่องเพลงที่เราเลือกมาด้วย แล้วก็เป็นโชว์ใหม่ๆ ที่เราอยากให้ทุกคนลองมาดูกัน เพราะว่าก็เป็นการ challenge ของพวกเราเหมือนกันครับที่อ่ยากทำโชว์อะไรใหม่ๆให้ทุกคนดูครับผม
ใช
รับรองจุใจแน่นอน
จุใจแน่นอนครับ
ครับผมใหม่แล้วก็สับสุดแน่นอน
แค่เริ่มไม่ใช่แค่โชว์ลุคก็มาด้วยลุคใหม่แล้ววันนี้
อ่าใช่แล้วครับผม
ครับผม
ยังไงบ้างคะลุคนี้ยังไง
เลือกสีผมเองเลยไหมคะ
ใช่ก็เราสองคนไปย้อมสีผมมาใหม่
อ่า
ใช่ โดยกล้อง Hype Salon นะครับ
เออ
เฮ้ย
ให้เครดิต
สปอนเซอร์มาเนี่ย
สปอนเซอร์สปอนเซอร์
ให้เครดิตนิดนึงเพราะว่าเขาย้อมให้ฟรีไงเออ
อ่า
ก็เลยแบบว่าเออขอบคุณพี่ก้องด้วยครับ ที่รังสรรค์แบบ
ค่ะ
อ่าผมดีๆให้พวกเรา
แบบแบบ
อ่าพี่เจมส์ก็นานๆทีเหมือนกันเนาะใช่ไหม
สองคน ใช่
ได้เห็นสีผมอ่อน
ผมไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเห็นสี
เออ
ไม่เคยย้อมผมเลยก็เป็นครั้งแรก แล้วก็ไม่รู้ไม่รู้เป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าก็เรียกว่าอะไรเป็นลุคใหม่ๆดีครับ
รอรอ
อ่าอันนี้ก็ถือว่าตามใจแฟนๆสีใหม่ด้วย
เออว่าแฟนๆเขาเรียกร้องกันเยอะอะ
ใช่ใช่ก็ตามใจแฟนๆครับ
อ่า
เปลี่ยนลุค
ๆค่ะเราเสื้อมันแหวกจังเลยอะ
อะไรครับ
เสื้อแหวก
อ๋อ นิดหน่อยครับ
อ่าแต่ว่าบนเวทีเยอะกว่านี้แน่นอน
กิมมิค เดี๋ยวบนเวทีแหวกกว่านี้
จริง
เฮ้ย
โอ้ย
จริงๆถ้าไม่ติดหนาวนี่ถอดไปแล้วครับ
อ๋อเหรอ
จริงๆถอดได้ข้างในถอดได้
อย่าเลยครับ
อ๋อ
<laughs>
ค่ะแล้ว
จริงๆจริงๆปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่แบบจัดเต็มเหมือนกันเนาะ
เต็มมากเต็มมากครับ ก็ซ้อมหนักมากครับคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ด้วยแต่ว่าด้วยด้วยความที่พวกเราก็ทำงานกันทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็ตารางงานก็แน่นพอสมควร แต่ว่าก็พยายามเต็มที่กับคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ เต็มที่แน่นอน
ค่ะแฟน แฟนคลับมาเยอะมากแบบหลากหลายประเทศมากเลยเรารู้สึกไงบ้างคะแบบ
ใช่ ใช่ก็เมื่อกี้ก็เห็นแฟนคลับหลายประเทศมากครับที่ที่มาดูครับ แล้วก็มีแบบคนที่เคยมาตั้งแต่ครั้งแรกครั้งสองครั้งสามเลยครับ
อืม
แล้วก็หน้าใหม่ก็มีด้วย
อืม
ค่ะ
จริงๆมันมีความความภาคภูมิใจยังไงบ้างเพราะว่าสามสี่ปีที่ผ่านมาก็คือโห feedback ดีมากๆเลยทั้งสอง
ใช่ก็ที่จริงเหมือนพวกเราจะอ่าที่เห็นอยู่ไม่พวกเราไม่ได้ชินกับการที่แบบว่าเอ้ยเล่นคอนเสิร์ตบ่อยนะ คือรู้สึกว่าแปลกใจทุกครั้งที่เออเรายังมีโอกาสได้อุ๊ย
อืม ใครเกิดอะไรขึ้น
เออไม่มีอะไร
โอเคโอเค
เอ้ยมีโอกาสได้แบบเล่น Impact ในรอบที่สามแล้วรู้สึกว่าเออมันมันมันเหมือนฝันเลยครับ
อืม อืม
รู้สึกว่าเออมันจะเล่นได้ยังไงทุกปีทุกปีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็เพราะว่าแฟนๆทุกคนเลยที่แบบเออสนับสนุนเราตลอด
อืม
สามสี่ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็ขอบคุณเขา
อืมอืม อย่างอย่างศิลปินคนอื่นเขาบอกว่าเวลาเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ๆมันมีความกดดันอะไรอย่างนี้เนาะเอออย่างเรามีความแบบยังไงเป็นยังไงบ้าง
กดดันกดดันอยู่แล้วครับ ก็อยากมอบความสุขให้แฟนๆเนาะเจมีไนน์ใช่ปะ
ใช่ครับใช่ก็ก็รู้สึกกดดัน
พี่เจ
ทุกๆครั้งแหละเพราะว่าเราก็มีความคาดหวังในตัวเองด้วยแล้วก็เราก็อยากนำเสนออะไรที่มันดีๆแล้วก็ใหม่ๆทุกคนที่อาจจะไม่ได้เคยมาคอนเสิร์ตเราในในครั้งที่แล้วมาครับผมแล้วก็ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่เขาเจอเราแล้วก็เราก็อยากเอ่อทำให้ first impression ของเขาชอบเราแล้วก็เอ่อภูมิใจในตัวเราครับผม
ก็มันก็โตขึ้นเรื่อยๆเนาะรู้สึกยังไงบ้างคะแบบ
ครับผมถ้าเด็กลงเรื่อยๆก็แปลกอยู่
ใช่
โอ้ย พี่แจ๊ค
<laughs> ใช่ก็โตขึ้นเรื่อยๆโต
ไม่ใช่ ก็ว่าเป็นหนุ่มขึ้นอะไรเงี้ยเออการสื่อสารในคอนเสิร์ตเราก็ต้องแบบว่ามากมาย
ใช่ใช่
เฮ้ยไม่จริง
อ่ะยังเด็กเหมือนเดิม
ยังเด็กเหมือนเดิม
ค่ะ
ผมอ่ะสองขวบครึ่ง
นี่ ครับผมมัมหมีนี่นะครับสองขวบครึ่ง
มาเป็นมามี
สองขวบ
ค่ะแล้วโชว์โชว์ล่ะคะมัมหมีจะมีคือจะมีกี่
ไม่บอก
มันเอ้ยบอกนี่
หน่อยนึงเห็นว่า
ไม่บอก
มันมันโตขึ้นยังไงเออ
คอนเสิร์ตครั้งนี้ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำ
นี่ไง
อะไรครับ
ด้วย
ใช่เอา
ทำอะไรที่ไม่เคยทำแน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวจะเห็นว่าเจมีไนน์กับโฟร์เนี่ยจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวก็เห็นในอีกครึ่งชั่วโมง
อ่า
อ่า
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ใช่ ถ้าคุณถ้าคุณดูไลฟ์อยู่บ้านใช่ไหม ก็กด
อ่า
live streaming เลย
อ่า
เออกดรอไว้เลย
กดจองตั๋วใน live streaming เลย แล้วก็เข้าไปดูเลยครับ
ค่ะวันนี้เอากี่ไวรัลดีคะคนวันอาทิตย์เขาจะได้แบบเฮ้ยอยากดูต่ออะไรเงี้ย
เฮ้ย เรารอลุ้นดีกว่าไม่อยากรู้ไม่รู้ว่าเป็นไวรัลอันไหนบ้าง
อ่า
แต่ว่าอยากให้ดู
รวมไปถึงแขกรับเชิญด้วย
ใช่แขกรับเชิญก็สุดปังประดัมปี
เยอะแยะมากมายครับผม
เยอะเยอะมากเยอะมาก
เยอะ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 จริงๆเยอะแบบเยอะที่สุดเท่าที่เราเคยทำมาแล้ว
ใช่ใช่
เยอะมากครับผมถ้าถ้ารวมกันสองวันเลยนะ เยอะแบบโอ้แต่ว่า
เป็นเป็นหมื่นคนอะแขกรับเชิญ
เออเป็นเป็นหมื่นก็คือแขกรับเชิญก็คือทุกคนที่มาดูนั่นแหละ
เป็นหมื่นคนเหรอ
เป็นหมื่นเลยครับ
มาแบบ เอ ไอ หรือเปล่า
ใช่ครับ
อันนี้แฟนๆเขาเดากันนี่มีถูกบ้าง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เขาเดาว่าอะไรเขาเดาว่าอะไรบ้าง
ไหมมีเข้าเป้าบ้างไหม
spoil spoil
เดาว่าอะไรบ้าง
มันเราอะไรวะ
อีฟอะไรอย่างเงี้ย
โฟอีฟ
โอโออีฟ
โหเดาผิดเดาผิดแล้วโฟอีฟไม่ใช่
โอ้ย
ผิดแล้วผิดแล้วด้วยมีมีอะไรอีกไหมครับมีอะไรอีกไหม
ผิดผิด มีอะไรอีกไหมครับ
พ็อกซี่
พ็อกซี่ผิดแล้วผิดแล้ว
no
ไม่ใช่เลย
มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
เอามีเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อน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 ไหน
เพื่อนเพื่อนแก๊งแฟนผมโอ้ยผิดแล้ว
โอ้
ไม่
โอ้ยผิดหมดทุกอย่างเลย
ถ้างั้นไม่ต้องมีใครมาเลย
โหรู้ดีนะเนี่ยผิดหมดทุกอย่างเลย
เออ
ไม่แต่จริงๆต้องมี
<laughs>
เก่งเหลือเกินนะ อะไรนะ ไม่ใช่เลยสักคน
ไม่ใช่เลย อะไรครับ
เขาเป็นอยู่แล้วเออ
อ๋อ อ๋อเป็น
ก็เจมีไนน์โฟร์แขกรับเชิญเป็นเจมีไนน์โฟร์เหรอ
ไม่เล่นอยู่แล้ว เล่นอยู่แล้ว
เล่นอยู่เล่นอยู่
เล่นอยู่แล้วเล่นอยู่แล้ว
ใช่ก็แขกรับเชิญก็ต้องเป็นเพื่อนเพื่อนนั่นแหละไม่งั้นจะชวนใครมาล่ะ
เออ อ้าว
แต่ว่าไม่ใช่ก็หมายถึงแบบเราต้องเป็นเป็นเพื่อนเราไง
อ๋อเป็นเพื่อนเหรอเป็นเพื่อน
ของเราทั้งนั้นแหละ
ใช่แต่จะเป็นใครเพื่อนเราก็เยอะแยะโถ
ใช่ใช่
เออไม่จริงๆทั้งคู่มีการแบบเลือกแขกรับเชิญยังไงบ้างอ่ะ
มั้งนะเพื่อนเรา
อะไรครับ
มีการแบบคุยกันว่าแบบเลือกแขกรับเชิญอะไรยังไงบ้าง
ก็ ก็ความชอบไปแหละครับแล้วก็รู้สึกว่าก็อยากให้แฟนๆเห็นอะไรใหม่ๆด้วย
อ่าปี
ก็เลย
อย่างช่วงนี้พี่โฟร์อินกับอะไรนะ
อะไรครับ
ช่วงนี้พี่โฟร์อินกับอะไร
ผม
อินกับโปรตีน
อินกับอินกับอินกับกล้วยครับอินกับกล้วย
กล้วยมาโชว์เหรอ
ชอบกินกล้วยอะไรเงี้ยเออใช่ก็
กล้วยอะไรวะ
แล้วลูกลูกเราขึ้นเวทีด้วยป่ะคะ
จะ อะไรนะครับ อ๋อลูกคุณหนูครับ
ลูกอุ้ยวันนี้มีเซอร์ไพรส์เรื่องลูกคุณหนูด้วย
อ่า
อยากให้ลองติดตามกันโอ้อันนี้อันนี้ไวไวรัลแน่นอนไวรัล
เขาเรียกว่าลอยมา ลอยมาเลยครับลอยมาเลย
ใช่
ลอยมาเลย
ลูก ใช่ใช่ ลูกคุณหนูลดน้ำหนัก
หอแล้วนะเขาปวด
ใช่ เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นไปปวดแฟน
ค่ะ
วันนี้ลูกคุณหนูเปลี่ยนลุคด้วยนะ
ใช่ใช่
มีเข้ามาลุคอวกาศ space space หน่อย
นี่มีอันนี้เพิ่ม
แว่นตา
แว่นตาแล้วก็ชุดเพิ่มมา
เออค่ะอยากอยากให้ say hi เป็นภาษาอังกฤษหน่อยไหมคะ
ใช่ก็ทั้งแฟนแฟนไทยแล้วก็แฟนแฟนอินเตอร์
inter fan
อ่ะเจมีไนน์จัดไปเลย
ขอบคุณขอบคุณที่ support
<laughs> Okay, hello international fans. Thank you for uh, supporting our concert. And this is our third time in Impact Arena, and uh, I really appreciate your love and support. And hopefully, we'll see each other uh, today and tomorrow. Bye bye. See ya.
พี่โฟร์พี่โฟร์ขอบคุณของแฟนๆชาวไทยหน่อยค่ะ
นี่ ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทยแล้วกันก็ อีกครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงจากนี้นะครับผมก็มามา มาดูดีกว่า
อ่า
คำขอบคุณของพวกเราสองคนที่เออเตรียมมา อ่าสักพักหนึ่งแล้วก็วันนี้ตื่นเต้นที่จะให้ทุกคนได้ได้ดูกันนะครับผมก็ไปสนุกในคอนเสิร์ตกันดีกว่าครับเตรียมตัวโยกได้เลยครับ
โอเคโอเคนะคะ ค่ะ